สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามากินซั่วขนมจีนกันเด้อค่ะเด้อ ในนี้ก็สิมีเนื้อปลาทูนำเด้อค่ะ มีเนื้อปลาทูนำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านำนะคะ แล้วก็เนื้อปลาทูเฮาไปตำๆๆก่อนค่ะ ตำๆแล้วก็เอามาผสมกันในนี้นะคะ ตามด้วยเนื้อปลาทูเฮาก็ใส่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะตักให้มั่ง เนื้อปลาทูก็มีค่ะ <coughs> ปลาทูที่เฮาไปโขลกๆให้ละเอียดแล้วเอามาผสมใส่ในน้ำปลาร้าน้ำปรุงเฮานี่นะคะ ก็สิแซ่บนัวขึ้นอีกนะคะ มา ผัก เฮาก็มีผักชีนะคะ มีผักชี ผักชีหอม แล้วก็ผักสลัด แล้วก็มีนี่ค่ะ แตงน้อย แตงน้อยเขาเอามาดองนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มีกระเทียมต้น มีพริกหวาน มีหอมแดงนะคะ ไป เฮามาลงมือกันกินเลยค่ะ หิวแล้วค่ะ แซ่บ <laughs> คันเฮาใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูที่เฮาโขลกลงไปนำนี่ เนื้อปลาทูสิไปเข้ากันกับอันเส้นข้าวปุ้นนะคะ เวลาเฮากินมันก็สิได้รสชาติถึงกว่าที่เฮาสิเอาเป็นชิ้นๆลงไปนะคะ ลืมบอกว่ามื้อนี้มีส้มมานำเนาะค่ะ กินผัก กินผัก แซ่บแซ่บ ซั่วขนมจีนแซ่บแซ่บค่ะ มีหอมต้นนำนะคะ ซอยลงไป แล้วก็มีผักสะระแหน่นำค่ะ <coughs> ผักสะระแหน่สิมองบ่ค่อยเห็นเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ ผักสะระแหน่ก็เลยบ่ทันได้งอกขึ้นปานใดค่ะ แล้วก็บ่งามนำนะคะ งาม เส้นยาว แตงดองก็แซ่บค่ะ จะออกเปรี้ยวๆนำนะคะ คันเฮามากินกับ ขนมจีนนี่เข้ากันค่ะ แตงดองนะคะ มาค่ะ ตาก็สิเขคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าอดเบิ่งหม้องหน้าจอโทรศัพท์บ่ได้นะคะ สิไปจ้องเบิ่งตัวอัน เลนส์กล้องของโทรศัพท์อะ มันบ่ชินค่ะ มันแนมบ่เห็นเจ้าของ แซ่บค่ะ มีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักมั่งก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ เนื้อปลาทูค่ะ เดี๋ยวใส่เมืองต้นผักสะระแหน่อ้อม ส่ำนี้แหละค่ะตอนนี้ เพราะว่าเป็นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเขาสิบ่ค่อยปลงเลยค่ะ แตงดองนะคะนี่แตงดอง เสียงบ่มีขอโทษขออภัยนะคะ เสียงแหบเพราะว่า นอนดึกค่ะ ใส่เสียงหลายโพด ว่าแม่นลืมหยัง ลืมเอาบักพริกหน่วยมากินกับ ซ้ำแล้วเนาะ กินไปจนจะได้อันหมดแล้ว ผักซี่นี่เข้ากันคักค่ะ คำนี้ให้พี่ให้น้องค่ะ มากินนำกันค่ะ ผักสลัด นี่ค่ะบักแตงน้อย แตงคือบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเก็บมานั่นตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเดี๋ยวเอามาดองค่ะ ก็จะออกเปรี้ยวๆกินกับขนมจีนเข้ากันดีค่ะ ยังล้น แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บค่ะนะ กินส้มหมูค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ <laughs> ของคาวเฮาก็หมดไปแล้วเฮามากินขนม ตบท้ายนะคะ นี่นะคะ นี่ซาลาเปานะคะ ที่อ้อมลงไปแล้ว มาเอามากิน กินล้างปากจักหน่อย กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานมา เจาะเลย ส่วนสิได้กินจนเย็นหมดนะคะ นี่ ใส่เยิ้มๆเลยค่ะ <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ อยากบ่ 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 อึ๊บ เฮ็ดเองเลยค่ะ เฮาเฮ็ดเองอยู่บ้านเลยนะคะ ที่ลงคลิปไปนะคะ นี่ค่ะ แซ่บ สำหรับมื้อนี้นะคะ อ้อมขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ